ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยในช่องของแป๊กผ่านปลานักล่าใต้น้ำนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ว่าง พอดีหยุดช่วงเทศกาลนะครับ วันหยุดยาวก็เลย พาท่านผู้ชมออกมาดำน้ำยิงปลานะครับ หมายประจำครับผม หมายเก่าหมายเดิมบ่อดูดทรายทางบางปะอินนะครับ แลดูน้ำแล้วก็ใสเป็นบางจุดนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่ สภาพหมายนะครับ เราจะดำบ่อนี้แล้วก็ไปดำบ่อใหญ่ข้างในนะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมากับพี่ซีอุยสไนเปอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ดังอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ท่านกำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ก็จะลงหมายเดียวกันนี้นะครับเพื่อจะดำไปนู่น ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปครับผม รับชมคลิปบรรยากาศใต้น้ำพร้อมกันเลยครับ จะได้ไม่ได้ก็ลุยกันเลยครับ Let's go ยังว่าเปิดมันบ่พอ พอได้ตัวนะครับ รวมๆแล้วก็ ประมาณสามสิบได้นะครับ สามสิบตัวได้